ปึ๊บ พอดี <coughs> ตอนนี้มันมี S1000 2020 เข้าร้านมาประมาณ 1-2 คันแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีตั้งค่า rebound กับค่า compression ของ S1000rr 2020 <coughs> คือปกติถ้าเราตั้งถ้าไม่ manual อันนี้มันสามารถ ตั้ง เป็นไฟฟ้าได้ก็คือจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นไฟฟ้ากับฝั่งหนึ่งที่เป็น manual นี่เราจะปรับเข้าหา ตัวข้างหลังก็ <coughs> เป็น เซ็นเซอร์ไฟฟ้าเหมือนกัน อันนี้จะไม่ได้เป็น Öhlins เหมือนเดิมแล้ว จะไม่ได้เป็น Öhlins เหมือนเดิมแล้วครับ เป็นมาโคลาซี่ ข้างหน้าก็เหมือนกัน มาซ็อกชี่ โอเค ตั้งเลยดีกว่า ตกภาษาอังกฤษ <coughs> ตอนนี้พอเราอยู่ที่หน้าจอ ปุ๊บ เราก็กดเข้าเมนูเลย กดเข้าเมนูปุ๊บ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ เราเข้าไปที่ setting ได้ยินเสียงไหมอะ เสียงเบาไหมอะ ถ้าเป็นรถที่เพิ่งออกมาใหม่ๆ เราจะไม่ได้ใช้ Race Track แบบนี้นะ อันนี้คือมันเป็นโหมด Race เดี๋ยวให้ดูเดิมๆของมันก่อน เดิมๆจะเป็นอย่างนี้ เดิมๆมันจะเป็น Race จะไม่ถูกเปิด Race จะไม่ถูกเปิด แล้วก็เราสามารถ เปลี่ยนเป็นโหมด Rain Rain Road Rain Road Dynamic แล้วก็ Race ได้ แต่ถ้าเป็นโหมดทั่วไปเนี่ย พอเราไม่ได้ใส่กระจกอะเวลาที่เรา เปิดซ้าย เปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา สมมติว่าเราเปิด ไฟเลี้ยวซ้ายหรือไฟเลี้ยวขวาเนี่ย หน้าจอมันจะฟ้อง ทันทีว่า front left turn indicator fail ก็คือ มันฟ้องว่าไม่มีไฟอ่ะ ทีนี้เราก็ต้องปิดฟังก์ชันนี้ แก้ alarm ไปก่อน ทีนี้เราก็เข้าไปที่เมนู ได้ยินเสียงไหมอ่ะ เสียงดังไหม เข้าเมนู setting แล้วก็เราต้องเปิดเป็นโหมด Race Track ก่อน ปึ๊บ on ก็อันนี้ก็เหมือนจอยสติ๊กกันนะ หมุนเล่น หมุนขึ้นหมุนลงเงี้ย แล้วก็โอเค ปรับ คือตอนนี้มันก็จะเป็นโหมด race อย่างเดียวแล้ว ทีนี้เวลาเราเลือกโหมดอ่ะ มันจะมี race ธรรมดา race Pro 1 race Pro 2 race Pro 3 นี้คือเป็นโหมด race ธรรมดาก่อนนะ เข้าไปที่ configuration ปึ๊บ ตอนนี้เราโหมด race Pro แล้ว อันนี้ไอ้ที่เมื่อกี้มันไฟเตือนอ่ะ เพราะว่า เนี่ย ถ้าเราเปิด light warning มันก็คือจะเตือนว่า ไฟเลี้ยวหน้าเราถูกถอดออกไปมันเลยเตือน วิธีแก้คือเปลี่ยนเป็น off off on pit lane ก็เปลี่ยนเป็น off เข้า configuration ปึ๊บ คราวนี้มันก็จะมีให้เราปรับแต่งเล่นแล้ว ก็คือจะมี race เมื่อกี้เป็น race ธรรมดา race แล้วก็มี race Pro 1 race Pro 2 race Pro 3 ตอนนี้เราจะเล่นค่า race Pro 1แล้วกัน ปึ๊บ เข้า race Pro 1 ตอนนี้ก็คือตัว engine ก็คือเป็น torque เป็น torque ก็คือตัวนี้ torque เต็มกำลัง ปึ๊บ Dynamic source 1คือ race optimal torque maximum torque ปึ๊บ engine brake brake effect อันนี้ก็คือเวลาที่เราปล่อยคันเร่ง brake effect ถ้าเป็นเบอร์3นี่คือ road มันคือเหมือนผสม mix อะ road race แล้วก็อันนี้ brake engine น้อยๆเลย minimum brake effect อันนี้สำหรับ race อันนี้สำหรับ road อันนี้เราก็ค่ากลางปึ๊บ อ้าวหลุดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กดผิด Race Pro 1นะเมื่อกี้ traction wheelie เดี๋ยวไปเรื่องโช้คดีกว่า เดี๋ยวนอกเรื่อง อันนี้เป็นเรื่องโช้คก็คือเข้ามาที่ DDC นะ เราจะปรับค่าโช้คอย่างเดียวนะ ไม่สอนอันอื่นแล้ว เดี๋ยวงง เข้ามาที่ DDC ตอนนี้คือ front damping ก็คือค่ามันเป็นเลข1นี้เราก็ปรับ ต้องวัดจากน้ำหนักตัวบุคคลนะ อย่างอันนี้พอดีหนัก 65 หนัก 65 ก็คือจะใช้ค่าที่ประมาณ 4 หรือ 5 ปึ๊บ กดโอเค แล้วก็กดออกทีหนึ่งอ่ะ ค่ามันก็อยู่ที่ 5 เดี๋ยวเราต้องมาวัดค่า sag วัดค่า sag อีกนะ ว่าเท่าไหร่ แต่ถ้าคนหนักประมาณ 65 70 อะไรประมาณเนี้ย damping อยู่ที่ 5 นะ ต่อไปเป็น rear compression <coughs> อันนี้คือปรับความแข็งของสปริง ค่าเดิมเมื่อกี้มันเท่าไหร่วะจำไม่ได้
521พี่
อันนี้ก็คือยิ่งปรับสูงยิ่งแข็งอ่ะมันมีทั้งหมด14ค่า ก็ผม น้ำหนักถ้าหลังไม่มีคนซ้อนก็จะปรับอยู่ที่ค่ากลางประมาณ5หรือ6อันนี้ก็ต้องไปลองขี่ดูนะมันไม่มีค่าที่ถูกต้องหรือผิด มันจะต้องขึ้นอยู่กับน้ำหนักกับ ความคุ้นเคยของตัวบุคคลแล้วก็ เอาไปทำอะไรด้วยเอาไปแข่งหรือเอาไปใช้ Street Use อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ค่าอยู่ที่5ผมปรับ5เอาหลุดอีกแล้ว ชอบกดผิดอ่ะ ปึ๊บ โอเคต่อไปก็เป็นค่า rebound ก็คือค่า rebound คือ ค่า rebound กับค่า compression ต่างกันยังไง เอาทำไมชอบนิ้วไปโดนวะเนี่ย ทำให้งงวะเนี่ย ค่า rebound กับค่า compression ต่างกันไงก็คือ compression เนี่ยเป็นค่าความแข็งของสปริงก็คือปรับความแข็งตามน้ำหนักบุคคล แต่ค่า rebound เนี่ยคือค่าของแกนโช้คที่จะรั้งสปริงตอนที่มันคืนกลับมา มันจะสวนทางกัน ถ้าเราปรับ rebound เยอะ นุ่มนวลก็จริงแต่ว่าเวลาที่เราเจอทางขรุขระมันเหมือนจะสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆแล้วมันดีดเราออกทีเดียวเพราะฉะนั้นค่า rebound เยอะก็ไม่ดีก็ต้องปรับให้เหมาะสมอีกอันนี้ rebound ตั้งไว้ที่6ครับ <coughs> rebound ตั้งไว้ที่6แล้วก็เสร็จแล้วแค่นี้ ทีนี้อันนี้เป็น556 556ค่าส่วนอันนี้เป็นการ reset อันนี้คือเป็นของ Race Pro 1เราตั้งไว้เท่านี้ ต่อไป Race Pro 2ปึ๊บ เนี่ยเราก็ตั้งจะเอา Engine แบบไหน คือค่าน้อยเนี่ยคือ Race เพิ่มขึ้นไปอีก เป็น Dynamic Dynamic ก็จะน้อยกว่า Race เพิ่มไปอีกเป็น Soft ก็คือ ออกตัวแบบ smooth อ่ะ แล้วก็อันสุดท้ายเลเวล4คือ Rain อันนี้ Race Pro 2เราจะตั้งเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ก็จะไม่เหมือนกันกับเมื่อกี้ เหมือนเราตั้งแยกกันเราเหมือนเราตั้งในสนามเราไม่มีเวลามาปรับอย่างเงี้ยแต่เราจะปรับไปเลยว่าสำหรับ แต่ละสภาพสนามอันนี้6 6 6เห็นไหม สมมติว่าเราปรับเสร็จแล้ว1 2 3ปรับไว้หลายๆค่า ปึ๊บ ทีนี้เวลาที่อยู่ในสนามจริงอ่ะ <coughs> เราไม่ต้องมาเสียเวลาปรับเรากดเลือกได้เลยโหมด Race Pro 1 Race Pro 2 Race Pro 3ก็คือเราสามารถเลือก มันก็จะโหลดค่านั้นมาให้เราใช้ได้เลย มันจะเร็วกว่า โอเค อย่างเงี้ยเมื่อกี้เราปรับค่า Race Pro 1ปึ๊บ แล้วก็ดับ เพื่อให้มันจำค่าใหม่ ทีนี้เดี๋ยว มาวัดค่า ตลับเมตร จึ๊บ ตลับเมตรนี่ของมิวด้วย เดี๋ยวต้นจับตั้งให้หน่อย เมื่อกี้เราตั้งค่าไว้ที่5ใช่ไหม แบบไม่มีคน นี่เราก็วัด จุดใดจุดหนึ่งก็ได้อ้างอิงแล้วก็วัดปึ๊บ เอาตรงนี้ ก็คือ23ค่าด้านหน้า23นะ แล้วก็ค่าด้านหลังเราก็หาจุดอ้างอิงผมเอาตรง ขอบป้ายทะเบียนแล้วกัน ตรงขอบป้ายทะเบียนแล้วก็วัดเลย ข้างหน้า23ข้างหลัง5ตรงไหนก็ได้นะ หลัง57 23 57อ่ะต้นขึ้นกล้อง ต้นน้ำหนักเท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะ65นะพี่
65หนักเท่าพี่โอเค หลังเมื่อกี้57ใช่ไหม ปึ๊บ ก็คือ ระยะยุบตอนนี้คือ56 56ก็คือได้ละ คือให้ยุบ10 ถึง 20 มิลไม่เกินนี้ถ้ายุบมากกว่านี้ก็คือโชคอ่อนไป ส่วนไอ้ rebound เราต้องไปนี่อีกที เมื่อกี้ข้างหน้า23ปึ๊บ เมื่อกี้ข้างหน้า23เราก็วัดใหม่ ขยับหน้าทีนี้ โอเคข้างหน้า22 22.5ก็คือยุบมา5 มิลก็คือข้างหน้า ยังแข็งไปยุบน้อย นี่เราก็ต้องปรับให้มันอ่อนลงกว่านี้ แต่ระยะยุบที่ดีคือประมาณ10 ถึง 20 มิลนะอย่างเงี้ยเมื่อกี้หน้ามันแข็ง หน้ามันแข็งไปแล้วก็ชึบ อุ้ย นี่เราก็สามารถปรับ traction ได้ตรงนี้เลย เมื่อกี้หน้ามันแข็งแล้วก็เข่าวืบ วืบ configuration ตอนนี้ Race Pro 1ใช้ Race Pro 1หน้า5ปึ๊บ ก็ลดลงมาเหลือ4หรือ4หรือ3ก็ได้เพราะความจริงหน้าไม่มีน้ำหนักแต่ถ้า3มันจะเบรกยุบ ระยะเบรกมันจะเพิ่มขึ้นเพราะโชคหน้าอ่อน คนขี่น่าจะเข้าใจนะ โอเคแล้วก็ปรับค่าใหม่ โอเค จำใหม่เลย เมื่อกี้มัน22.5ใช่ไหม โอเค แล้วก็จำโชคหน่อย โอเค โอเค ก็จะประมาณนี้ ประมาณ20 22นิดๆก็ประมาณนี้แต่ ก็คือเดี๋ยวต้องไปลองขี่จริงก่อนว่ายุบเท่าไหร่ โอเคเสร็จแล้ว ประมาณนี้ เดี๋ยวลงคลิปไว้ให้ใน YouTube นะเผื่อมาดูย้อนหลัง โอเค